อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ อาร์เซนอลคืบหน้าล่ามูริก เอเวอร์ตันประกาศปล่อยตัวเอลดินยาคูโปวิชในด่านสำรองไปร่วมทีม แอล เอ เอฟ ซี ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แบบไร้ค่าตัวอย่างเป็นทางการ แอสตันวิลล่าบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอเล็กซ์โมเรโนแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเก้า จากเบติสด้วยค่าตัว สิบสี่ ล้านยูโร ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการตรวจร่างกาย เชลซีมั่นใจว่าจะปิดดีลยืมตัวโชเฟลิกมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจากทัพตาหมีได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เชลซีบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับแอตเลติโกมาดริดในการขอยืมตัวโชเฟลิกกองหน้าชาวโปรตุเกสด้วยค่าตัว เก้าจุดหก ล้านปอนด์แล้ว ชัคตาร์โดเนตและอาร์เซนอลใกล้หาข้อสรุปในดีลของมิเคโลมูดริกแล้ว ขณะที่นักเตะสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอาร์เซนอลได้เรียบร้อย นัสเซอร์เคเลฟี่เจ้าของทีมแปแชร์ต้องการจะลงทุนกับการเข้าซื้อทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูล ทอตแนมฮอสเปอร์มีความสนใจอย่างจริงจังในการคว้าตัวเลอันโดทอสซาแนวรุกที่กำลังจะหมดสัญญากับไบรตันกลางปีนี้ นิวคาสเซิลเตรียมมอบข้อเสนอก้อนโตให้กับยูซุฟามูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งที่กำลังจะหมดสัญญากับดอร์ทมุนด์กลางปีนี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ยื่นข้อเสนอ สิบแปด ล้านยูโรให้กับพาเมรัส แลกกับการปล่อยตัวดานิโลกองกลางชาวบราซิลมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ เบอร์สลีย์และเบซิกตัสกำลังหารือเรื่องการยกเลิกสัญญายืมตัววูดเฟกฮอตหลังนักเตะต้องการจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว สปอร์ติ้งลิสบอนยืนยันว่าสเปอร์ต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเปโดรปอโรแบ็คขวาสเปนที่ สามสิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น เชลซีกำลังเดินหน้าล่ามาคัสซูลามกองหน้าจากกรัดบักและนอนี่มาเอดูเก้หัวหอกจากไฮโฮเฟน เซาท์แฮมป์ตันบรรลุข้อตกลงกับราซิ่งคลับคว้าตัวคาร์ลอสอัลคาราสกองกลางวัย ยี่สิบ มาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ วูดเวกฮอตจะเป็นเพียงกองหน้าขัดตาทัพชั่วคราวให้กับแมนยูเท่านั้น โดยพวกเขาจะทุ่มซื้อหัวหอกชั้นนำเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ โดยมีแฮร์รี่เคน วิกเตอร์โอซิเมน และเบนจามินเซสโกเป็นเป้าหมาย แฮร์รี่แม็กควายจะยังไม่ย้ายร่วมทัพแอสตันวิลล่าในช่วงเดือนมกรานี้ แม้จะมีข่าวว่าสิงห์ผงาดกำลังเจรจากับตัวแทนของกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดอยู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของเอดินเซโก้กองหน้าบอสเนียของอินเตอร์มิลาน อาร์เซนอลและนิวคาสเซิลได้สอบถามไปยังบาร์เซโลนา เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการไล่ล่าตัวอเลฮันโดบาลเด้แบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปีชาวสเปน เชลซีอาจจะต้องมองหาทางเลือกใหม่ในด้านหลัง หลังเอเบไดซิกยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ยอมปล่อยตัวยอสโกกวาดิโอออกจากทีมเด็ดขาด ลีดยื่นข้อเสนอ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ให้กับอองเช่พิจารณา แลกกับการปล่อยอัสดีนอูนาฮีกองกลางโมนาโค จอร์แดนพิกฟอร์ดยืนยันว่าไม่ต้องการย้ายออกจากเอเวอร์ตันในเดือนมกรานี้หลังตกเป็นข่าวกับสเปอร์ นิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจในตัวอีคังอินซูเปอร์สตาร์ชาวเกาหลีใต้จากมายอร์กา